ขอเดชะถวายพรเบื้องพระบาท เทวนาคทิบดีผู้เป็นใหญ่ นามเกล็ดแก้วเพชรภัทระผู้เกรียงไกร คู่บุญไทยองค์อัญญารินทสินี ทะทรงเป็นที่มาในปางหนึ่ง เพื่อจักพึ่งบารมีมงคลสี แดนมนุษย์วัดแสนสุขชลบุรี คือองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีอนันต์การ อันว่าองค์ท้าวสมุทรธิราชเจ้า เปรียบดังอ่าวขุมพลังแสนยิ่งใหญ่ ดุจยันตราตรึงกำลังป้องกันภัย ประสานใจผนวกแรงเอกภพ อันพลังเอกภพนั้นมีมาก ด้วยมาจากพลังอันพิสุทธิ์ คือกระแสของผู้ทรงคุณวุฒิ บริสุทธิ์ด้วยคุณธรรมและปัญญา ท่านโปรดมาชี้ทางสว่างแท้ ร่วมผันแปรภัยร้ายน่าสลด ให้ผ่อนหนักกลายเป็นเบาเศร้าใจลด จึงปรากฏร่วมสร้างองค์จอมเทวา เมื่อเราเกิดมาแล้ววัฏฏะนี้ จักหลีกเลี่ยงภัยมากมีก็หาไม่ ต้องประสบพบเจออยู่ร่ำไป วนเวียนในแดนนี้เช่นก่อนกาล เราจึงต้องมีสิ่งคอยยึดเหนี่ยว ไว้พันเกี่ยวกำลังใจที่ดีหนอ เป็นศูนย์รวมฐานพลังเสด็จพ่อ ที่สานต่อโดยลูกหลานของท่านเอง ด้วยบารมีเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ไม่สิ้นสุด แลทานธรรมเกื้อกูลแก่ชาวพุทธ เพื่อมนุษย์ได้อยู่ในศีลธรรม อนิจจาภัยจากวัฏฏะนั้น มันไม่สั้นยาวนานไม่เป็นสุข เป็นกิเลสนำพาของความทุกข์ อบายมุขทางโลกล้วนน่ากลัว ขอเชิญชวนลูกหลานผู้ศรัทธา เดินทางมาขอพรแสวงบุญ น้อมบูชาวันทาครูมีคุณ ช่วยค้ำจุนบำรุงพระศาสนา ท้าวสมุทรเทวาแลเทวี มิใช่มีไว้ขอพรอย่างเดียวหนอ หมั่นดูใจตนเองปฏิบัติต่อ กุศลก่อละตัวตนปิดอบาย การขอพรจะสำเร็จอัศจรรย์ คนผู้นั้นต้องหมั่นรักษาใจ อยู่ในธรรมในศีลมั่นคงไว้ กำลังใจมีพลังสำเร็จเอ่ย ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ขอถวายพระพรพระญาณบารมีทั้งเก้า เสด็จพ่อเพชรภัทรนาคราช น้อมกล่าวกราบบาทองค์พระทรงศรี เก้าพระญาณบารมีเทพนาคา องค์เกล็ดแก้วเพลิดแพรวเพชรภัทรา เจ้าแห่งจอมนาคาผู้มากญาณ กราบปฐมบรมเอกญาณเอ่ยขาน ทรงพระนามนฤบดินทร์เปี่ยมปรีชา อนุชาคู่กายองค์เชษฐา ประสูติมาจากคันศรพ่อนารายณ์ องค์โทเลิศเกริกบุญสมบารมี สืบวิถีนาคราชทรงสง่า ธนูงามนฤเบศกษัตรา บุตรมารดาเจ้าย่าคู่วังซ้าย พุทธคินองค์ตรีศรีปัญญา น้อมจิตกล้าถวายงานนาคาอาจ กราบจตุองค์วโรดมดำรงศาสตร์ สืบสานปราชญ์จอมธรรมพระสัมมา งามมงคลท่านทาวีระเบญจเชิด ทรงประเสริฐเดชคุณยอวันทา กราบองค์ฉะท่านทาริศมากเมตตา ผู้เก่งกล้าต่อกรต้านเพศภัย กราบสัตตะองค์เจ็ดเสด็จมา นาคราชรักษาท่านวิธิไกร มาค้ำชูลูกหลานในสายใหญ่ น้อมจิตใจใฝ่ธรรมระลึกดี กราบองค์แปดอัฐเดชอเนกนันต์ ดังสวรรค์สรรสร้างปราบภัยรี ท่านพ่อชัยนุวัฒน์เลิศบารมี มงคลศรีคู่กายองค์นาคา กราบนวเชษฐ์เปรื่องปราดนามสุดท้าย มีองค์ชายวิษณุลงยานมา ก้าวนบเทวบุตรคอยรักษา เคียงคู่องค์นาคาผู้มากธรรม ศิระกรานกราบกรนบมณี ดังบารมีแห่งองค์เพชรภัทรา ขอมงคลเพลิดแพรวพรรณนา เก้าเทวารักษาคุณความดี ขอถวายพระพรพระญาณบารมีทั้งเก้า เสด็จย่าศรีณัฐนพด้วยเสียงเกล้า 10 นิ้วประนมกรถวายพรเก้าพระญาณ ลูกน้อมศิละกรานแด่ภูบาลผู้ทรงธรรม วันนี้ฤกษ์ดีแล้วท่านย่าแก้วจึงอวยชัย ให้ลูกเทิดทวยไทยถวายใจเอ่ยพระนาม ลูกขอกราบวันทาเอกกัลยาเพชรสอน ทวิชาติงามสมรเพชรธาริออนปราดฤดี ไกรทันคือองค์ตรีทรงมุนีด้วยบุญญา หิรันปรัชจัตวาท่านปรีนุวาเบญจมา กราบองค์มาชยาท่านปรันพศทรงฤทธี กราบองค์เพชรวารีงามโสภีอัสดา กราบองค์พิงคสุปรางลำดับตามนวมินทร์ พระยานเก้าเทวินดำรงสิ้นซึ่งธรรมา ถวายงานเสด็จย่าทั้งเมตตาโปรดลูกหลาน ใกล้ชิดสนิทฐานเพื่อก้าวผ่านแดนโลกี จึงยอพระเกียรติศรีมุ่งทำดีทดแทนคุณ ให้เป็นทุนเกื้อหนุนเพื่อค้ำจุนกุศลเทิน
เชิญองค์เจ้าเพชร
การสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาท้าวสมุทรเทวีจะสำเร็จไม่ได้ หากไม่ได้รับการร่วมแรงร่วมใจของลูกหลานผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ทางผู้จัดสร้างและคณะจึงขอเชิญชวนลูกหลานหลากหลายสายญาณบารมี มาร่วมสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาท้าวสมุทรเทวีให้สำเร็จ ลูกหลานทุกท่านสามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 020297044610 หรือธนาคารธนชาต เลขที่บัญชี 647-607-1601 หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธามาณที่นี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ
แห่งกา